โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chris Delivery โอ้โห
รายการที่เสิร์ฟภาษาอังกฤษร้อนๆไปถึงบ้านคุณผู้ชมทุกคืนวันศุกร์
3 ทุ่ม 10 นาทีช่อง 5 ปี 7 แล้วนะจ๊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 ะ
โอ้โห
พอเห็นบรรยากาศฉากของเราในวันนี้นะ
ค่ะ
ครับ
มันทำให้รู้สึกเหมือนมีพลังอะไรบางอย่าง
โอ
อุ๊ยตาย้แล้วพลังที่เราจะไปขอหวยได้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้พลังอย่างนั้น
ค่ะ
พลังนี้หมายถึงนี่ก็คือพลังแห่งความสุขสนุกสนาน
ใช่ครับ
ความสดใสค่ะคุณ
ใช่
ถูกต้อง
อา
เขาเรียกว่า the festive season นะครับผมฤดูแห่งการเฉลิมฉลองนั่นเองไม่นานแล้วนะครับเราจะได้บอกว่า Merry Christmas and a Happy New มะเมียแล้ว ปีหน้าจะเป็น the Year of the Horse นะครับผม
ครับ
ปีมะเมียนั่นเอง
คือไม่ได้มาเอาใจอาตุ๋ยนะครับรายการของเราเนี่ยก็ทำพวก sitcom situation comedy หรือ comedy sketch นะฮะ
ครับ
แบบเป็น bilingual มาเนี่ยนะครับผมใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยกี่เรื่องแล้วครับผม
แย่งกันตอบยกมือ โอ้
โอ้โอ้โอ้
เท่าไหร่เธอ
ของหนูเหรอคะเราออกอากาศทุกวันศุกร์นะคะ
เออ ครับ
ใน1ปีที่ผ่านมาก็ต้องมีไม่น่าจะต่ำกว่า 40,000 เรื่อง
ว้าย
1 ปีนะ1ปีนะ
ตรรกะอะไร ตกคณิตศาสตร์ชัวร์40,000 เรื่องเยอะไปขอตอบครับคุณครู
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
35,000 เรื่อง
35,000 เรื่องนะฮะโทษนะฮะอันนั้นเป็นนาทีมั้งฮะถ้า
คุณ
35,000 1 ปีเนี่ยมีทั้งหมด52 สัปดาห์
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ลบสัปดาห์ตรงนี้ไปนิดนึงก็รวมๆเนี่ยนะครับผม approximately ก็คือประมาณนะครับก็ประมาณ50
ประมาณ
เรื่องแล้ว
โอ้โหนี่แปลว่าแขกรับเชิญของเรา
ใช่ ครับผม
ประมาณ
50 คนได้แต่อย่างนี้ดีกว่าแข
อะไร
ครับ
กรับเชิญของเราเนี่ยเรามาจัดเป็นหมวดหมู่กันเลยไหม
ได้ค่ะเราไปชมกันทีละหมวดนะคะหมวดแรกนะคะก็เอาใจดิฉันก่อนนะคะเป็นหมวดของนักแสดงชายค่ะ
ว้าว
ทางนั้น category นั่นนะฮะก็คือหมวดหมู่นั่นนะครับผมหมวดนี้จะมีชื่อว่า
หมวดหมู่ค่ะ
อาตุยตุย 's Favorite Actors of 2013
ค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
หยุด Stop it หยุดนะเจ้าโจรใจสาม Put the sword down and put your hands up
ฮะโอ้โห
จงวางดาบของเจ้าซะ แล้วจงรีบยกมือขึ้น
รำคาญมาเปลืองเครื่องสำอางอ่ะเล่นไปก็มีกับหมากับคนแค่เนี้ย
เดี๋ยวละช้าก่อนเจ้าจะไปไหน Where will you go ถ้าเจ้าไปแล้วข้าจะดูอะไร ว่าแต่เขาเรียกอะไร อะไรเหรอ
เขาเรียกชุดนี้
ว้าย
พี่ชอต
เอลสิ้นเลย
เล่นไป ขี่มันไม่ได้ เล่นตามขี่
เขาเรียกการแสดงอันนี้ว่าลิเก
ฮะ Oh my god ไอเป็นฝรั่งลิเกภาษาอังกฤษแปลว่าเลียกระเทย
เลียเหรอ
เลียกระเทย
ดีเลยถ้าผมเลียให้
จะไม่ใช่กระเทยฮะ
จะกินไอติมโคน
มันไม่ใช่ลิ
ลิเก
มันคือลิเก ถ้าจะเรียกก็เรียกแบบภาษาคนฝรั่งก็เรียกว่า Thai Traditional Dramatic Performance หรือว่าจะเรียกว่า Musical Folk Drama ก็ได้
Musical folk drama. Oh yeah, I like it.
ไม่ต้องมาเรียกลิเกลิเก
ลิเก
เข้ามา
กลัวเหลือเกิน
ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่างเนี้ย ฉันฟันหลุดแน่เลย
เอ้ยเอาปล่อยตัวนางเอาปล่อยตัวนางเอาปล่อยตัวนาง let her go let her go let her go
นี่สนุกอะไรเขาเรื่องหนาเนี่ย โดนจับหัวเราอะ
ดีใจมีคนมาดู
You have to protect her. เจ้าต้องปกป้องเธอ Take my sword and kill him. เอาดาบข้าไปแล้วสอดมัน
คุณจะมาวิ่งมาราธอนแถวนี้นะครับ
ช่วยผมด้วยครับ คุณลำตรวจ
ตำรวจ
ผมโดนโกงจน
จอน ไหนทำดาวนะใจเย็นนะ ค่อยๆเล่าสอบแหมมาสิ
เบาะแส เย็นๆหน่อยสิคะ
I want to report a crime.
ได้ค่ะ แต่จะ report กับใครคะ
ไม่ใช่ครับ report a crime.
ได้ค่ะกับใครก็ได้ค่ะ คนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้นะคะ พูดภาษาคนหมดแล้วค่ะ
Anybody understand me? ไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเลยละครับ
ผมเข้าใจที่เขาพูด You want to report a crime?
Yes sir, report a crime.
คุณจะมาแจ้งอาชญากรรมใช่ไหมครับ
แจ้งผม
แจ้งความ
แจ้งความนะครับ
อาชญากรรม
ใช่ครับผมถูกต้องเลยครับ โอ้โห ผู้ชายคนนี้ภาษาอังกฤษดีมากเลยนะครับ crime เนี่ยนะครับก็คืออาชญากรรมนั่นเองครับแล้วที่ผมบอก report a crime เนี่ยนะครับก็คือแจ้งความ criminal ก็คืออาชญากร ผมคุณสุดยอดเลยคุณเป็นใครเนี่ย Who are you?
ผมขอแนะนำผู้ชายคนนี้ให้ท่านได้ทราบนะครับ ท่านผู้นั้นก็คืออยู่ทั้งหน้าท่านผู้นี้
คุณไม่ต้องบอกเลยว่าอยู่เขาอยู่ตรงไหน ก็มีอยู่ไม่กี่ท่านนี่แหละค่ะ
กลัวไม่รู้มุมองศา ท่านผู้นั้นคือผู้กำกับ He is a director.
ผมคือผู้กำกับหนัง ผลงานสร้างชื่อเสียงของผมเนี่ยคือ สวรรค์ชั้น7กลกรรมแห่งความรัก และสึนามิ
คุณครับนั่นคุณทรนงศรีเชื้อ
คุณอย่าไปดูผลงานเขาค่ะอย่าไปจุ๊บแจง
เราไม่ใช่
ค่ะ
ท่านนั้นครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นผู้กำกับการตำรวจ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Superintendent
ใช่แล้วคุณก็
ไม่ใช่ผู้กำกับหนังหรือ Director ที่คุณพูด
อ๋อคุณดูแลสอนอสถานีนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
คิวปิด
ฮะ ครับ
ตายแล้วอุ้ยนั่นท่าน
อะไร
ผู้ชายคนนั้นนั่น
ฮะ
โอ้ขับรถนั่งขับรถจมูกบานมานั่น เฮ้ยท่านดูที่โอ้ขับรถใจลอยขนาดนี้เกิดอุบัติเหตุแน่นอน
ไหน
ท่านดูสิสีขาวๆนั่นนะท่าน
รถขาว
รถขาวๆนะครับท่านดูนั่น
Check it out, let's check it out เรามาดูสิเออใช่โอ้โหขาวจริงๆด้วย
เห็นไหมล่ะ
โอ้ไฟคู่หน้าใหญ่มาก เฮ้ยช่วงล่างแน่น แล้วที่สำคัญนะโอ้โหมาพร้อม twin airbag เลย
ใช่ให้ส่องดูโลกไม่ใช่ส่องงานมอเตอร์โชว์
แม่นี่ไม่ได้ส่องมอเตอร์โชว์ส่องดูรถ
มานี่
อะไร
เดี๋ยวผมจัดการเองเขาให้ช่วยคนไม่ได้ส่องดูสาว โอ้แต่ขาวอ่ะ
ตุยจ้า
เฮ้ยคุณไก่ เราจะพูดครั้งสุดท้ายแล้วนะ คุณมีอะไรจะพูดคุณก็พูดมาอย่ามางึงะงะเงอะนึกออกไหมเพราะถ้าคุณไม่พูดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวฉันจะเปลี่ยนจากการนั่งเบนซ์เก้าอี้ม้านั่งนี้ไปนั่งรถเบนซ์ของคุณชายอภิบาลอภิบูต
ตกลงเขาชื่ออะไรกันแน่
ชื่อเปลี่ยนทุกรอบเลย
ตกลงเขาชื่ออะไรกันแน่
อภิบาลอภิเบศสังเวชสังขารจ้ะ โอ๊ยอึกอักอึกอักอยู่นั่นแหละ
อึกอักยิงเลย
เฮ้ยโอ้โห พลาดครับ
พลาดเหรอ
แต่ไม่เป็นไรครับผมเนี่ยมีเวทมนต์นะครับร้องเพลงให้เขาแล้วเขาจะหลงรักคุณทันที
ดีครับดีครับดีครับ
แน่นอนรักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ
หล่อเกินมนุษย์หล่อขั้นเทพ รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเลยค่ะ
Chris Delivery ปีที่ 8 เปลี่ยนวันและเวลาออกอากาศ วันใหม่ เวลาใหม่ สนุกกันทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีย้ำทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีเริ่มวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคมนี้รับประกันความฮาภาษาอังกฤษแซ่บเวอร์